เพื่อนๆวัยรุ่นยุค 90 ยังจดจำภาพยนตร์โรแมนติกชื่อดัง Notting Hill กันได้ไหมครับ วันนี้ยีนจะพาทุกคนไปย้อนรอยหนังรักในตำนาน ซึ่งถ่ายทำในสถานที่จริง บริเวณย่านอยู่อาศัยน่ารักน่ารักทางตะวันตกของกรุงลอนดอนครับ ภาพยนตร์เรื่อง Notting Hill ออกฉายในปี 1999 เล่าเรื่องราวความรักระหว่างวิลเลียมแท็กเกอร์หนุ่มเจ้าของร้านหนังสือเล็กๆ ชาวอังกฤษ ซึ่งรับบทโดยฮิวแกรนต์กับดาราฮอลลีวูดสาวสวยแอนนาสกอตซึ่งรับบทโดยจูเลียโรเบิร์ตครับ เรื่องราวความรักเริ่มต้นที่ดาราสาวเดินทางจากอเมริกามาโปรโมทหนังที่ลอนดอน ซึ่งระหว่างที่แอบหลบความวุ่นวาย มาเดินผ่อนคลายเงียบๆในย่านนอตติ้งฮิลล์ก็พบกับร้านหนังสือเล็กๆ แห่งหนึ่ง และบังเอิญเจอกับหนุ่มหล่อชาวอังกฤษเจ้าของร้านหนังสือเล็กๆ แห่งนั้นครับ ทั้งคู่ประทับใจในกันและกัน จนเกิดความผูกพันและพัฒนาเป็นความรักในที่สุดครับ แต่ความรักครั้งนี้ยังต้องฝ่าฟันอุปสรรคและตั้งมั่นในเสียงของหัวใจเพราะด้วยไลฟ์สไตล์ สถานะและอาชีพที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วจึงไม่ง่ายเลย ที่ความรักของทั้งคู่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่สุดท้ายทั้งสองก็ลงเอยแบบ happy ending ในตอนจบของเรื่องครับ หลังจากที่หนังออกฉาย Notting Hill ก็ประสบความสำเร็จโด่งดังไปทั่วโลก ขึ้นชาร์ตใน Box Office ทั่วหัวระแหงทำรายได้สูงเป็นประวัติการณ์และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมากมาย รวมถึงรางวัลลูกโลกทองคำอีกด้วยครับ และผลจากการที่ภาพยนตร์ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม สถานที่ถ่ายทำสำคัญคือ ร้านหนังสือ Travel Book Co จึงเป็นสถานที่เช็คอินยอดนิยมของเหล่าแฟนหนังที่ตกหลุมรักภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ นอกจากร้านหนังสือแล้ว ย่าน Notting Hill ยังมีสถานที่อื่น ๆ อีกมากมาย ที่ปรากฏในหนัง เช่น Portobello Market ตลาดกลางแจ้งขนาดใหญ่ของลอนดอน สัมผัสวิถีชีวิตท้องถิ่น ซึ่งเพื่อน ๆ สามารถแวะชิลแวะช็อปได้ที่นี่ครับ Notting Hill Books ร้านขายของที่ระลึกเกี่ยวกับภาพยนตร์ Notting Hill ก็มีมุมน่ารักน่ารักให้เพื่อน ๆ ได้นั่งพักผ่อน ถ่ายรูป และหาของสะสมติดไม้ติดมือกันครับ หากเพื่อน ๆ มีโอกาสเดินเล่นในย่าน Notting Hill จะสัมผัสได้ถึงความมีเสน่ห์เฉพาะตัว ผู้คนไม่พลุกพล่าน โรแมนติก และมีเสน่ห์ อาคารบ้านเรือน และร้านค้าละแวกนี้มีสีสันสดใส น่ารัก อบอุ่น มีความเป็นอังกฤษขนาดแท้ จนทำให้หลายๆ คนหลงรักย่านนี้ ไม่แพ้ตัวละครในหนังเลยล่ะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรา ช่วยส่ง Super Thanks สนับสนุนทีมงานด้วยนะครับ